Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถนะครับ วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ สามสิบเก้า นะครับ เช่นเดิมนะ ในช่วงของรายการ Drive Thru เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์ เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ รถยนต์ รถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์พลังงานใหม่ๆนะครับ มาอัปเดตข้อมูลกันได้ในช่วงนี้นะครับ ช่วงแรกก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปถึงเนื้อหาสาระของรายการ แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะช่วงท้ายรายการก็จะเป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ก็มาคุยกันได้อีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับในตอนที่ สามสิบเก้า นะฮะผมจะเล่าถึงฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับท่านที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ อี วี นะ อี วี ในที่นี้อาจจะรวมถึงรถยนต์แบบ Plug-in Hybrid รถยนต์แบบไฮบริด แล้วก็รถยนต์แบบแบตเตอรี่เลยนะใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถคุณอาจจะมีฟีเจอร์เหล่านี้ รถคุณอาจจะมีฟังก์ชันการใช้งานโดยที่คุณอาจจะเคยเห็นแหละ แต่ไม่รู้มันทำงานยังไงตอนซื้อรถไม่ได้มีใครมานั่งอธิบายแบบละเอียดละเอียดนะ บางทีเราไม่กล้าใช้เราก็รู้แต่แบบเดิมว่าเราขับรถออกจากศูนย์ปุ๊บ มีคันเร่ง มีเบรก มีพวงมาลัยเราขับไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ใช้แบบเดิมๆ ซึ่งไม่ผิดนะ เพียงแต่ฟังก์ชันใหม่ๆ ก็อาจจะเข้ามาตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะทำให้คุณใช้งานรถของคุณได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ฟังก์ชันที่ผมกำลังพูดถึงนี้นะครับ คือฟังก์ชัน ที่ชื่อว่า One Pedal นะฮะ One Pedal นะครับ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆนะ เวลาได้มีโอกาสไปรีวิวไปทดลองขับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ผมจะหาฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันแรกๆเลยนะ ฟังก์ชัน One Pedal นะครับ Pedal ก็คือ อ่าแป้น แป้นคันเร่งนะ แป้นคันเร่งเขาเรียกว่า Pedal ก็คือแปลว่าแป้นนะ P P E D A L นะฮะ ซึ่ง แป้นเนี้ยพอเขาเรียกว่า One Pedal ก็คือคุณเหยียบได้เท้าเดียวเลยตลอดการเดินทางไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกนะครับ One Pedal มีชื่อให้เรียกทั้ง One Pedal One Pedal Drive นะแล้วก็ E Pedal นะฮะก็คือความหมายเดียวกันหมดขึ้นอยู่กับว่าแต่ละค่ายรถเขาใช้ยี่ห้อไหนเขาใช้เครื่องหมายการค้าแบบใดแล้วก็เรียกฟังก์ชันของตัวเองอย่างไรนะครับอันนี้แล้วแต่แต่ละที่เลยนะแต่ว่า ความหมายของคำว่า One Pedal เนี่ยจะเป็นที่เข้าใจกันว่านี่คือฟังก์ชันที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันว่ารถแบบไหนที่ใช้กันอยู่บ้างนะครับอ่ะก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะจริงๆแล้ว ฟังก์ชันนี้มักจะพบอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น การขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์นะครับการขับเคลื่อนเล่าให้ฟังก่อนการขับเคลื่อนจะแบ่งเป็นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์กับขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ใช่ไหมครับแบบเดิมเนี่ยที่เราเติมน้ำมันเขาขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีอะไรว่ากันไปอันนี้คือเครื่องยนต์เติมน้ำมันเข้าไปน้ำมันไปหล่อลื่นไปเป็นเชื้อเพลิงให้เครื่องยนต์เครื่องยนต์ทำงานขับเคลื่อนออกมาส่งกำลังไปที่ล้ออันนี้คือแบบแรก แบบที่สองคือมอเตอร์นะครับก็คือยุคใหม่ๆเขาใช้มอเตอร์มอเตอร์เนี้ยเป็นตัวขับเคลื่อนที่ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ส่งกำลังไปให้ตัวมอเตอร์มอเตอร์ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนใช่ไหมครับทีนี้ ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เลยนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เป็นรถยนต์ที่เป็นไฮบริดนะครับมันก็จะมีทั้งขับเคลื่อนแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ คือผสานการทำงานกันนะฮะเขาเรียกว่า เป็นการผสานก็เรียกว่าเป็น Mild Hybrid นะครับ Mild Hybrid เนี่ยก็เป็นรถยนต์แบบไฮบริดรุ่นแรกๆนะครับซึ่งไฮบริดที่เป็น Mild Hybrid เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า One pedal ได้นะครับเนื่องจากการใช้ One pedal คือต้องเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์แบบเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นรถที่ใช้ One pedal ได้ก็จะมีนี่ตามภาพเลยอย่าง Tesla ก็จะเป็นเจ้าแรกๆเป็นเจ้าที่ทำให้ One pedal นี้โด่งดังเหมือนกันคือขับเท้าเดียวไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับรถจะชะลอความเร็วลงเลยอันนี้คือ เทสลานะครับนอกจาก Tesla มีอะไรอีกมีเพียบเลยนะฮะมี Tesla จริงๆก่อน Tesla เนี่ย Nissan Kicks เนี่ยเขาก็มีนะ One pedal นะฮะอ่า Nissan Kicks ก็จะมีอย่าง Nissan Kicks เนี่ยก็จะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนเหมือนกันนะเขามีเขาเติมน้ำมันเข้าไปก็จริงเครื่องยนต์ปั่นไฟก็จริงนะฮะปั่นไฟไปเก็บที่แบตแบตส่งไปที่มอเตอร์เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเห็นไหมมอเตอร์คือตัวขับเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้น Nissan Kicks ก็มี One pedal เหมือนกันนะซึ่งก็มีให้มีชื่อเรียกทั้งเป็น One pedal บ้างเป็น E pedal บ้างว่ากันว่ากันไปนะครับแล้วคนที่ขับ Nissan Kicks มีนะมีก็ใช้ได้ One pedal เหมือนกันนะครับ ถัดมามีอะไรอีกมีเยอะเลยนะ ยกตัวอย่างเราเร็วแล้วกัน Neta นะฮะ Neta วี ทู นะอันนี้ก็มีนะครับมีเป็นแบบ One pedal เหมือนกันนะก็ ใครใช้รถ Neta ก็เลือกได้เหมือนกันนะครับมีอะไรอีก Ora Ora Good Cat อ่า Ora Good Cat ก็ต้องเป็นรุ่นแบบรุ่นรุ่นบนๆหน่อยนะมี Ora Good Cat Ultra Ora Good Cat จี ที นะอันนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็นอ่า One pedal นะครับอ่านี่ยกตัวอย่างนะให้เห็นภาพนะครับว่ารถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มีแต่ก็มีเหมือนกันบางแบรนด์ที่ ที่ยังไม่มียังไม่ได้ให้ใช้นะครับอย่างในฝั่งของ บี วาย ดี เนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ Dolphin Seal Atto ทรี ยังไม่มี One pedal มาให้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอ่าเนี่ย Good Cat เป็น Neta เป็น Tesla ที่ผมบอกบอกไปเนี่ยอันเนี้ยมีนะเพราะฉะนั้นมีทั้งที่เขามีฟังก์ชันนี้ให้ใช้แล้วก็มีทั้งที่ยังไม่มีนะครับส่วนรถที่เป็นไฮบริดนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเป็น ไฮบริดแบบ full hybrid เป็น mild hybrid นะก็คือมอเตอร์เนี่ยทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ มอเตอร์ไม่สามารถทำงานอิสระได้เนี่ยอันเนี้ยเขาก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับก็จะไม่มี one pedal แต่ถ้าเป็นไฮบริดที่เป็น อ่าเช่นอะไรล่ะ plug-in hybrid อ่าอย่างเงี้ยได้นะครับ full hybrid ก็คือแยกการทำงานได้นะคืออันเนี้ยได้แต่ถ้า mild hybrid ก็คือเป็นแบบ parallel คือคู่ขนานกันอย่างเงี้ยจะไม่ได้นั่นเองนะอันนี้เกริ่นก่อนว่าคือแบบนี้นะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยเวลาเราขับรถ นะครับเวลาเราขับรถเนี่ยมันก็จะมี ขวาสุดอันนี้ในประเทศไทยนะรถที่เป็นพวงมาลัยขวานะฮะ ด้านขวาสุดก็จะเป็นแป้นคันเร่งใช่ไหมครับเป็น เป็นอ่าเป็น paddle ของคันเร่งนะครับเป็น acceleration นะครับก็เป็นอันแรกคือคันเร่ง อันตรงกลางคืออะไรคือแป้นเบรก นะฮะแล้วก็อันทางซ้ายถ้าทางซ้ายสุดเนี่ยถ้าเป็นรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นคลัตช์นะให้เราเหยียบนะทางซ้ายสุดก็จะใช้เท้าซ้ายในการเหยียบนะครับแต่ถ้าเป็นรถ รุ่นใหม่ๆที่ไม่ได้ไม่ได้เน้นเกียร์กระปุกแล้วเนี่ยนะไม่ได้เน้นเกียร์ธรรมดาแล้วเนี่ยแป้นทางซ้ายมันก็จะหายไปนะมีทั้งแบบหายไปเลยนะแล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นแป้นวางเท้าเฉยๆคือเหยียบไม่ได้แต่แค่ให้เท้าซ้ายของเราวางได้นะครับนั้นหลักๆก็จะพูดถึงแค่สองตัวนะคือแป้นเบรกตรงกลางแล้วก็แป้นคันเร่งที่อยู่ทางขวานะครับ เห็นอะไรจากในภาพนี้ไหมอ่า ในภาพนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่า รถแทบทุกคันเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แป้นเบรกจะอยู่สูง กว่าแป้นคันเร่งเสมออ่าก็คือตรงกลางอ่ะแป้นตรงกลางที่เป็นแป้นเบรกเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าแป้นของคันเร่งเสมอนะครับด้วยเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยก็คือกลัวว่าผู้ขับขี่เนี่ยอาจจะสถานการณ์ฉุกเฉินอาจจะเหยียบผิดนะก็คือจะไปเหยียบ เหยียบคันเร่งแทนเบรกนะเพราะฉะนั้นแป้นที่อยู่สูงมากกว่าก็คือแป้นเบรกเสมอนะครับเพื่อเหยียบผิดเขาก็จะให้เหยียบที่แป้นเบรกนั่นแหละนะฮะก็อันนี้เป็นตัวอย่างของแป้นให้ดูนะมีแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งนะครับแป้นก็คือ paddle นะฮะที่ผมบอกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้แป้นที่อยู่ อยู่สูงกว่าเนี่ยจะเป็นแป้นเบรกนะครับทีนี้มีงี้อีกก่อนที่จะไปอธิบายว่า one pedal คืออะไรนะฮะก่อนหน้านี้จำได้ไหมมีดราม่าเรื่องของการ ขับรถสองเท้าได้ไหมทำไมต้องเท้าเดียว นะจริงๆแล้วการขับรถโดยพื้นฐานที่ถูกต้องนะครับเขาให้ขับเท้าเดียวก็คือเท้าขวานะพูดถึงประเทศไทยนะที่เราขับรถเท้าขวาเนี่ยนะ ก็ให้ขับด้วยเท้าขวาเท้าเดียวนะครับยกเว้นคุณเป็นนักแข่งยกเว้นคุณเป็น คนที่ขับเกียร์กระปุกคุณจะขับสองเท้าแล้วเท้าซ้ายไปเหยียบคลัตช์ก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าคุณเป็นนักแข่งนักแข่งบางคนเขาก็เท้าซ้ายเหยียบเบรกเท้าขวาเหยียบคันเร่งอันนั้นก็คือคุณเก่งแล้วคุณเป็น professional ก็ว่ากันไปนะฮะแต่โดยพื้นฐานที่ถูกต้องเขาให้ขับด้วยเท้าเดียวก็คือเท้าขวา เท้าขวาจะเหยียบคันเร่งและเมื่อฉุกเฉินแล้วก็เท้าขวามาเหยียบเบรก เวลาคุณไปสอบใบขับขี่เขาไม่ได้ใช้สองเท้าในการ test นะเขาให้ใช้เท้าเดียวนะเพราะผมเพิ่งไปต่อใบขับขี่มาเท้าขวา เหยียบคันเร่งแล้วพอฉุกเฉินปุ๊บก็เอาเท้าขวาย้ายมาเหยียบเบรก เหตุผลที่ support กันก็คือเวลาคุณฉุกเฉินเนี่ยบางทีเราเหยียบไปทั้งสองเท้านะมันจะทำให้รถไม่หยุดนะเขาถึงให้ใช้เท้าขวาเท้าเดียวในการเหยียบคันเร่งด้วยแล้วก็เหยียบเบรกด้วยนะครับอ่ะอันนี้ไปต่อนะ อ่า One pedal ที่พูดถึงเนี่ยผมกำลังพูดถึงการใช้แค่แป้นของคันเร่งก็คือแป้นเท้าขวาเท่านั้น นะขวาสุดเท่านั้นก็คือแป้นของคันเร่งเท้าเดียวนะครับ One pedal ที่พูดถึงนะฮะคือการขับเท้าเดียวด้วยแป้นของแป้นคันเร่งนะครับก็คือทุกน้ำหนักที่คุณเหยียบไปในแป้นของคันเร่งเนี่ย ให้คุณคิดว่า มันคือเริ่มจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วกันถ้ายังไม่ได้ลงน้ำหนักที่เท้าขวาเลยนะคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลองคิดภาพตามนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยยังไม่ได้เหยียบเอาแค่เท้าไปวางไว้เฉย พอคุณ ลงน้ำหนักไปที่แป้นของคันเร่งนะครับ คุณลงน้ำหนักไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่งเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเพิ่งเพิ่งหยอดลงไป เหยียบหนักหน่อยเอาลงไป สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งเหยียบมิดเลยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือโดยทั่วไปในการใช้คันเร่งนะครับ เวลาคุณถอนคันเร่งโดยทั่วๆไปนะคุณยกเท้าออกมานะเมื่อกี้ลงน้ำหนักไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอคุณยกเท้าออกมาเป็นแบบไม่ได้ใส่น้ำหนักไปเลยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยรถมันก็จะยังไหลอยู่ถูกไหมครับนะมันก็ยังไหลไปเรื่อยๆตามโมเมนตัมของรถอาจจะมีหน่วงเล็กๆนะแบบโดยทั่วๆไปที่เราขับรถมันก็ไม่ได้ถึงกับลื่นปื๊ดไปเลยนะแต่ว่ารถมันยังไหลไปตามความเร็วให้ผู้ขับขี่ไม่รู้สึกเวียนหัวนะครับ แต่ One pedal ที่ผมบอกที่มีในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะคือ ในระหว่างที่คุณเหยียบคันเร่งไปเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณจะ คุณไม่ควรที่จะถอนคันเร่งหมดทันที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะมันจะต้องค่อยๆยกเท้าขึ้นมานะรถจะมีการหน่วงความเร็วลงนะครับหน่วงความเร็วลงตามน้ำหนักเท้าของเรานะครับนึกภาพเวลาเราขับรถทางไกลวิ่งไปสักร้อยหนึ่งเราเหยียบคันเร่งปื๊ดไปยาวๆนะพอเห็นข้างหน้ามีแตะเบรกเราก็ยกเท้าจากคันเร่งออกมาหมดเลยนะแล้วเอาเท้ามาเตรียมที่จะแตะแป้นเบรกถูกไหมครับอ่าระหว่างนี้รถมันยังไหลอยู่ นะฮะอันนี้คือการขับทั่วๆไปแต่ถ้าเป็น one pedal คือ คุณจะ ไม่สามารถยกเท้าออกมาได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ารถมันจะมีการหน่วงน้ำหนักหน่วงความเร็วลง นะครับเดี๋ยวมีคลิปประกอบเดี๋ยวลองดูก็ได้นะฮะระหว่างที่คุณยกเท้าขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเนี่ย รถจะมีการหน่วงความเร็วแล้ว ตัวรถจะทำการชาร์จแบตเตอรี่นะชาร์จไฟกลับเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับสิ่งนี้ เราเรียกเทคโนโลยีเหล่านี้ว่าเป็น regenerative braking นะครับก็คือ การใช้มอเตอร์ ในการช่วยเบรกนั่นเองนะครับทำให้ตัวรถของคุณเนี่ยหน่วงความเร็วลงนะครับแทนที่รถมันจะไหล ไปทิ้งๆเนี่ยนะพอคุณค่อยๆยกเท้าขึ้นนะครับตัวรถก็จะมอเตอร์ที่ทำงานอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆหน่วงความเร็วลงนะครับทำให้รถของเราเนี่ยเหมือนค่อยๆหน่วงค่อยๆหน่วงลงนะครับถ้าใครเคยขับเกียร์ธรรมดามาก่อนก็มันจะคล้ายๆกับอาการของการเชนเกียร์นะหรือว่าทำให้เกียร์มันต่ำลงนะครับรถก็จะเกิดการอื้ออ่ามีแบบมีเสียงรอบนะอันนั้นคือเป็นรถยนต์ปกตินะครับรถยนต์ที่เติมน้ำมันแต่ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามันไม่มีเสียงรอบฮะแต่มันจะค่อยๆหน่วงความเร็วนะครับลองดู ตัว ภาพประกอบนี้นะคลิปประกอบนี้คุณจะเห็นว่า มันจะเกิดไฟที่ย้อนที่ส่งจากแบตเตอรี่แล้วก็พอยกคันเร่งปุ๊บไฟมันจะย้อนกลับเข้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็คือการ ชาร์จพลังงานจลน์เนี่ยกลับเข้าสู่ตัวแบตเตอรี่นะครับโดยที่เราเอาเท้าวางไว้ที่แป้นของคันเร่งอย่างเดียวเลยนะครับขับไปยาวๆเลยบางคนกลัวว่าเอ๊ะ แล้วถ้ารถมันเบรกเนี่ยไฟเบรกมันจะขึ้นไหมนะครับ ไฟเบรกขึ้นนะครับไม่ต้องกังวลเราจะทุกครั้งที่รถที่มีระบบ One Pedal เนี่ยถ้ารถชะลอความเร็วลงในถึงจุดที่ตัวรถประมวลผลแล้วว่าวิศวกรประมวลผลแล้วว่าด้านหลังควรจะต้องระวังเนี่ยไฟเบรกสีแดงมันจะขึ้นเองนะครับไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าเราถ้าเราไม่เหยียบเบรกไฟเบรกมันจะขึ้นไหมจริงๆเราเรียกมันว่าเป็นไฟเบรกนะจริงๆแล้วมันเป็นไฟที่ให้สัญญาณให้ให้คันหลังเนี่ยเห็นว่ารถเรากำลังชะลอความเร็วลงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแค่เรา หน่วงความเร็วโดยการ โดยการชะลอลงเนี่ยโดยไม่ต้องเหยียบเบรกเนี่ยไฟเบรกมันก็ขึ้นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของการใช้ One pedal อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ หนึ่ง คุณสามารถขับรถได้ด้วยเท้าขวาข้างเดียวและไม่ต้องเปลี่ยนไปในตำแหน่งของแป้นเบรกใดๆเลยนะครับเอาเท้าจุ่มไปเลยในแป้นในแป้นคันเร่งเท้าเดียวไม่ต้องย้ายมาแป้นเบรกอยู่แป้นคันเร่งแล้วก็ เราจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่เราก็เติมน้ำหนักไปในเท่านั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นสมมุติคุณวิ่งด้วยความเร็วประมาณ สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณอาจจะเหยียบคันเร่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณจะ เหยียบคันเร่งลงน้ำหนักไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รถคุณอาจจะวิ่งขึ้นไปเป็น ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆแต่ทันทีที่คุณวิ่งถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณอาจจะเหยียบแป้น คันเร่งเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ แล้วเวลาคุณถอนคันเร่งคุณก็ค่อยยกเท้าขึ้นมาถอนสักประมาณ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วคุณจากร้อยก็จะมาเหลือ แปดสิบ พูดง่ายๆความเร็วจะมาตามน้ำหนักเท้านั่นเองนะครับตัวเลขอาจจะไม่เป๊ะนะแต่ความเร็วการหน่วงความเร็วการเร่งความเร็วทุกอย่างจะมาตามน้ำหนักเท้านะครับข้อดีก็คือคุณใช้เท้าเดียวในการขับไม่ต้องย้ายเท้าไปย้ายเท้ามานะครับซึ่ง รถบางคันนะเมื่อกี้ผมบอกว่าแป้นเบรก มันจะอยู่สูงกว่า แป้นคันเร่งจะอยู่ต่ำกว่า บางทีเนี่ยถ้าไม่ใช่รถที่เราขับเป็นประจำไม่ใช่รถที่เราคุ้นเคยเนี่ย การย้ายเท้าขวานะจากแป้นคันเร่งมาแป้นเบรกเนี่ยบางทีมันสะดุดนิดนึง สุภาพสตรีบางคนใส่รองเท้าไม่พร้อมในการขับนะมันอาจจะแบบสะดุดนิดนึงแล้วทำให้เราแบบอุ๊ย เหยียบผิดนะหรือว่า เหยียบแป้นเบรกได้ไม่เต็มที่นะครับ One pedal จะเข้ามาช่วยในจุดนี้ด้วย ก็คือคุณสามารถใช้เท้าเดียวในการหน่วงความเร็วได้นะครับ แต่เช่นกันการหน่วงความเร็วนี้สามารถหน่วงได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะจนความเร็วเป็นศูนย์เลย แต่ถ้าเกิดเกิดฉุกเฉิน คุณก็ยังสามารถเหยียบเบรกได้อีกก๊อกหนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อดีก็คือการใช้เท้าเดียวนะครับ ข้อเสียล่ะนะมีแต่ข้อดีไม่ได้ ข้อดีจริงๆมีอีกข้อนะที่ลืมพูดไปและเป็นข้อที่สำคัญเลยก็คือ ช่วย ยืดระยะเวลาในการเปลี่ยนผ้าเบรก นะครับ ปกติเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยถ้าตามสเปคมันจะอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะฮะซึ่งไม่เคยถึงเลย ห้าหมื่น กิโลเมตรเนี่ยส่วนมากก็ เปลี่ยนตั้งแต่แบบ สามหมื่น สี่หมื่น เพราะว่าเราไม่ได้เวลาเราใช้งานจริงเราไม่ได้มาแบบค่อยๆถนอมมันถูกไหมเวลาเบรกเราก็คือต้องเบรกนะครับเพราะนั้น การใช้ ฟังก์ชันที่เรียกว่า One pedal เนี่ยจะช่วยให้คุณยืดระยะเวลาในการเปลี่ยนผ้าเบรกได้ผ้าเบรกจะไม่ค่อยสึกนะเพราะว่ามอเตอร์มันช่วยหน่วงความเร็วละ การหน่วงความเร็วมีทั้งใช้มอเตอร์แล้วก็ถ้าไม่ใช้มอเตอร์ก็คือใช้ตัวผ้าเบรกนั่นแหละนะในเมื่อเราใช้มอเตอร์แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ผ้าเบรกนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะสึกนะมันก็เลยจะช้ากว่านั่นเองนะครับก็สามารถยืดระยะเวลาได้ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ได้นะครับลดการทำงานของแป้นเบรกได้ ถามว่ามีปัญหาไหมกับการใช้มอเตอร์หนักๆไม่มีนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะ มีหรือเปล่านะ วิศวกรยืนยันว่าระบบนี้ออกแบบโดยวิศวกรเองนะเพราะนั้น มันไม่มีผลอะไรนะดีซะอีกนะทำให้เกิดการหน่วงความเร็วแล้วก็ชาร์จพลังงานกลับเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือ คนที่จะใช้ One pedal ในการขับเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีทักษะในการขับรถพอสมควร นะครับมือใหม่อาจจะไม่คุ้นนะเพราะเราเรียนขับรถมาปุ๊บ เท้าอยู่คันเร่งเท้าอยู่เบรกเพราะมือใหม่อาจจะไม่คุ้นนะครับแต่ถ้าคุณขับมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วคุณฝึกฝนกับตัว One pedal หน่อยเนี่ย แล้วเราชินไปปุ๊บเราก็จะสามารถขับได้นุ่มนวลเหมือนการขับรถปกติเลยแต่ถ้า เราไม่ได้ฝึกฝนหรือเราไม่เคยใช้งานเลยแรกๆอ่ะมันก็จะเกิดการแบบ หัวทิ่มนะคือพอยกยกเราเติมคันเร่งอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเรายกปุ๊บเรายกศูนย์เลยเนี่ยเราก็จะแบบหน้าก็จะทิ่มไปนะครับซึ่งอันเนี้ย อาจจะทำให้เวียนหัวได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเรียนรู้แล้วว่าเราเหยียบคันเร่งลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราถอนเราก็ค่อยๆถอนมาสิ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด นะ สิบห้า แล้วก็สิบ ถ้าเราค่อยๆถอนคันเร่งได้นะครับ ก็จะทำให้การขับของเราไม่ได้แตกต่างจากการขับรถปกติเลยนะ แต่ช่วยในการประหยัดผ้าเบรก ช่วยในการชาร์จไฟกลับเข้าตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้เท้าเดียวในการขับ ไม่ต้องคอยย้ายไปย้ายมา ผมชอบมากเวลาขับต่างจังหวัดรู้สึกว่าเราขับได้เท้าเดียวเลย ไม่ต้องแบบคอยสับไปสับมานะครับ ก็อันนี้เป็น อีกหนึ่งฟังก์ชันนะฮะที่ใช้นะ แต่บางแต่ข้อเสียบางคนเขาก็บอกว่า เอ๊ะมันจะเมื่อยหรือเปล่า เพราะว่าเท้าเราจะต้องทำทำการเขาเรียกไง ยื้อกับแรงกดอยู่ตลอดเวลานะครับ กลัวว่าขับขับแล้ว เอ๊ะมันจะเมื่อยหรือเปล่านะ เราจะไม่ได้พักเท้าเลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบ ขึ้นอยู่กับการขับของแต่ละคน ถ้าคุณนั่งถูกท่านะจำได้ไหมผมเคย อสอนท่านั่งที่ถูกต้องนะในตอนหนึ่งที่บอกว่าเวลาคุณเหยียบเบรกนะครับ สะโพกจะต้องอยู่ติดกับด้านหลังของเบาะเสมอนะครับ ถ้าอย่างนั้นจะทำให้เกิดการส่งกำลังแล้วทำให้คุณไม่เมื่อยนะครับ แต่ดูอย่างภาพนี้ฮะ อย่างภาพนี้เห็นไหมมันจะมีช่องว่างระหว่างสะโพกกับเบาะอยู่เล็กน้อยนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาคุณเหยียบเบรกเนี่ย มันไม่มีส่วนที่เป็นค้ำกับเบาะเลยนะครับทำให้คุณต้องยืดเหยียดแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะครับ นั่นเอง เพราะฉะนั้น นี่แหละถ้าขับไปนานๆก็อาจจะเมื่อยได้เหมือนกันสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้เซ็ตท่านั่งให้ถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ คนขับเนี่ย อาอาจจะไม่ค่อยรู้สึกนะ ถ้าต่อให้คุณขับเก่งขับไม่เก่ง ถ้าคุณขับไปบ่อยๆเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้สึกแต่คนนั่งอ่าคนนั่งเนี่ยมักจะ อาจจะเกิดอาการเวียนหัวได้นะครับ ถ้าเกิดคนขับทักษะขับไม่แข็งแรงพอแล้วคุณปล่อย one pedal ปล่อยคันเร่งเร็วจนเกินไปเนี่ยรถมันก็จะหัวทิ่มหัวต่ำนึกออกไหมเดี๋ยวเหมือนคน เหมือนคนขับขับเบรกเบรกกับขับเบรกเบรกอ่ะบางทีมันหัวทิ่มเงยหน้าถอยหลังเงยหน้าถอยหลังอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทำให้เวียนหัวได้ คนขับเนี่ยเนื่องจากเป็นคนสังเกตไหมทำไมคนนั่งกับคนขับถึง คนนั่งถึงมักจะเวียนหัวคนขับถึงจะไม่เวียนหัวอ่าไหนใครตอบได้บ้างลองพิมพ์แชทเล่นๆนะทำไมคนที่ เป็นผู้โดยสารมักจะเวียนหัวแต่คนที่เป็นคนขับถึงจะ มักจะไม่ค่อยเวียนหัวหรือว่าเวียนหัวน้อยกว่าเวลาขับ ขึ้นดอยนะขึ้นโขงขึ้นเขาลงเขาลงดอยเนี่ยนะ ทำไมคนนั่งถึงมักจะเวียนหัวแต่คนขับไม่เวียนหัวลองพิมพ์แชทเล่นๆนะระหว่างที่พิมพ์แชทก็ผมคงเฉลยได้พอดีแหละนะก็คือ เวลาเรานั่งเนี่ย เราจะ ไม่รู้อาการของรถเราก็นั่งใช่ไหมรถมันเอียงเราก็เอียงรถมันรถเลี้ยวรถเลี้ยวซ้ายเราก็เอียงไปทางขวารถเลี้ยวขวาเอาเราก็เอียงไปทางซ้ายรถเบรกอ่ะเราก็ไปตามโมเมนตัมของรถนะครับอันนี้คือผู้โดยสารที่นั่งนะครับแต่ถ้าคนขับเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยว เรารู้ไงเราเป็นคนขับพอเราจะเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราก็จะเกร็งก่อนเลยเรารู้ว่าอ่าเดี๋ยวมันเลี้ยวพอจะเบรกปุ๊บพอเราเอาเท้ากำลังจะชะลอความเร็วลงเราก็เกร็งคอก่อนเลยว่าอ่าเดี๋ยวรถกำลังจะเบรกเพราะนั้น คนขับจะรู้โมเมนตัมของรถทำให้ไม่ค่อยเวียนหัวนะแต่ถ้าคนนั่งบางทีเล่นมือถือไปด้วยดูวิวไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยนะพอมันเลี้ยวเราก็ไม่รู้ไงเราก็จะเอียงตามเพราะนั้นจึงทำให้เวียนหัวนั่นเองนะครับยิ่งรถสูงๆอาจจะรู้สึกเยอะหน่อยนะครับ One pedal ก็เหมือนกันนะฮะ คนขับอาจจะเวียนหัวน้อยกว่าคนนั่งนะคนนั่งเนี่ยบางทีแบบพอมันไม่ smooth ปุ๊บคุณก็อาจจะเวียนหัวได้นะครับสรุปแล้วลองไปใช้ดูฟังก์ชันนี้ผมว่ามีดีมากกว่ามีข้อที่น่าสังเกตนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีก็คืออย่างที่บอกนะฮะขับได้เท้าเดียวขับได้ด้วยการประหยัดแบตเตอรี่ยิ่งลงเขาเนี่ยเหมือนเราแบบหน่วงความเร็วไว้ตลอดเวลามีความปลอดภัยมากกว่าใครมีฟังก์ชันนี้ในรถของคุณนะครับโดยเฉพาะรถยนต์ที่ใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนอย่าลืมลองนะครับก็แนะนำไว้สำหรับตอนที่สามสิบเก้านะครับตอนนี้หมดเวลาในเบรกแรกนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วง คิว แอนด์ เอ ครับ
อุปสรรคที่ยากมีไว้เพื่อท้าทายความแกร่ง ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถ